สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี่กกอกนะคะ ใครบางคน กินข้าวอะไรลูก ฮะ
ใหญ่ไปไหม
<laughs> มาดูกัน
กินข้าวกับปลาดุก
โอ้ยกินข้าวกับปลาดุกเหรอคะ ว้าวปลาดุกจิ้มเกลือ
เอา5 คำ ให้หมดนะ
กินให้หมดนะคะ5 คำนะคะ
5 คำ
ต้องจับกัน
นี่กับส้มตำตำตำ
ว้าวตำบักหุ่งด้วยมินกินไหม กินตำบักหุ่งด้วยไหมคะ
ชิมไหม
กินมื้อเที่ยงนะคะ
โอ๊ยจิ้มกือมากินข้าว
เอาเนื้อปลาล่ะเอาออกให้น้องหน่อยสิลูก
แล้วหนูลืม
เนื้อปลาตรงนี้นะ
จ้ากินเนื้อปลาเยอะๆเลยนะ เดยวเบกก็จะกินด้วยหิวข้าวแล้วมาจากสวน เอาไฟดับเหรอ
ไฟดับ แบตพลอย
อ้าวไฟดับอีกแล้ว
จะหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยก็บิซาดไว้ ไฟบ้านเราดับบ่อยมาก
ประมาณ1 ชั่วโมงถึงจะมา
ขอว่าแต่ฝนตกมันก็ดับแล้ว
ฝนไม่ตกก็ยังดับเลย
ฝนไม่ตกก็ยังดับวันนี้ฝนไม่ตกก็ยังดับมากินตามมาหุงน้ำกันทุกคน
เดี๋ยวมัน แบตเหลือ60%เยอะอยู่
โอ้ขอกินด้วยไหมปลาดุกอ่ะขอกินได้ด้วยไหม
<laughs> ได้ด้วยไหม
กินได้ด้วยไหม
นี่อะไรอ่ะ
เนื้อไม้เหรอ
อะไรอ่ะ
ไม้
เนื้อ
เอาข้างนี้
อันนี้ปากมันเหรอนี่นะอันนี้ปากมัน
เนื้อปลาเนี่ยอันนี้ปากมันอยู่ตรงนี้เนี่ยลูก
ปากมันอยู่ไหน
พูดกับผู้ใหญ่ต้องมีขาด้วยสิลูก
เออ ลืมค่ะ
ตำมะหุ่งแซ่บ
<laughs> เวลาพูดกับผู้ใหญ่ต้องพูดมีขาด้วยนะลูก โอเคไหมคะ เมื่อกี้เขาตามแม่ มันก็เลยกินเกลือเข้าไปหลายจะไม่จักรสชาตินี่เป็นอะไรเลย
แซ่บมึงอะ
ตำพริกเอามากระเด็นแม่นมาก เม็ดเดียวนะตีบอยู่ตรงนี้โอ้ยต้องไปกินแบบ เขาบอกว่าถ้าพริกเข้าตาต้องกินเกลือ มันจะได้หายเร็ว เบ๊ก็เลยกินเกลือเข้าไปตำมะขุงไม่รู้รสชาติแบบไหนวันนี้
<laughs>
เพราะกินเกลือเข้าไปเยอะไง มันก็เค็มทั้งปากแล้ว <laughs> ชิมส้มตำเลยไม่รู้จักว่ารสชาติมันเป็นไงเลย
อร่อย
กินเยอะๆเนื้อปลาน่ะกินเยอะๆลูกโอเค
พี่พลอยถังมันแตกอ่ะถังข้างล่างมันแตกอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไอ้เบิร์ดจะเผาขยะอยู่วันนี้ดินแห้งแล้ว
แห้งแล้วเหรอ มันก็ตกมาไหม
แล้วต้นจุ่มอ่ะ
น่ะมันก็เริ่มจะ
วันนี้ไม่รู้จะได้กี่อย่างเลย
อันนี้มีสีนี้อ่ะพี่พลอย
หืพี่พลอยมีแล้ว
อ่ะหนูก็กินให้หมดสิของหนูน่ะ
ก็มันมีอะไรตรงก็มันมี ตรงกับเพื่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปั้นให้ใหม่
ก็ฝนก็ยังไม่ลงเลย
โอ้ย
ว่าเดี๋ยวไปปั่นจักรยาน
กินเยอะๆลูก โอเค แต่ถ้าไปต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วย
เดี๋ยวโรยเกลือให้
ต้องให้พี่พลอยไปด้วย
โรยเกลือ โรยเกลือ เดี๋ยวโรยเกลือให้ เพราะว่าถ้าไปคนเดียวอ่ะ
อืมกินแข่งกับอภรเราใครจะกินเยอะกว่ากัน
เดี๋ยวโจรจะจับ
ว้าว
โอ้
ของมินจะหมดแล้วนะพี่พลอย
ดูของพี่พลอยเหลือเต็มติบเลย
ของพี่พลอยเหลือเยอะเลย
โอ้โหวันนี้กินไม่ทันมินเลยอ่ะ
เราเล่นเนื้อปลาดุกเยอะๆเลย
นี่ปลาดุกก็จะหมดแล้ว
อ่ะหนูก็เอาเกลือไปไว้ข้างกับปลาดุกสิลูกมันจะได้ไม่ต้องนี่ไง นี่ไงนี่ นี่ อืม กินแล้วลูก กินแล้วค่อยไปเล่นใหม่
ข้าวหมดไวเลยนะ
ต้องเติมพลัง
เบ๊ะ
หืม
ข้าวหมดไวเลย
ข้าวหมดไปแล้วนะพี่พลอย
อ้าว
อ๋อพี่พลอยลืมดูเลยข้าวน้องหมด
นี่จ้าหนึ่ง คำที่ห้า
กับนี้ นะอันนี้กับอันนี้แค่นี้ พอนะ
สามอันใช่ไหม
<laughs>
เป็นเท่าไหร่เป็น7 คำ
หนึ่ง สองสาม
วันนี้
โอเคเป็นทั้งหมดกี่คำ
หนึ่ง
ห้าคำหรือหกคำ
หนึ่งพอ
7 พอเรากินไปแล้ว4เพิ่มอีก3
นี่
โอ้เจ็ดคำเลย
หนึ่งสองสาม
เก่งมาก
กินให้หมดเลยนะมาแข่งกัน
แข่งมากับอภรแล้ว
พี่พลอยเต็มติบจะกินหมดทันไหมเนี่ย
เอากินตามหนู
เอาเกลือเลยค่ะโอ้
เอาปลาด้วยเนื้อปลาด้วยจิ้มเกลือด้วย
เกลือ
จิ้มทั้งกลืนในป่าจิ้มทั้งข้าวในกลืน
<laughs>
หมดแต่ละเข้มไหนแล้วเฮ้ย
ควายแล้ว ควายน้อยมาแล้ว
ควายน้อยกินเค็มเพราะว่าควายชอบกินเกลือ
หมูพี่พลอยเผ็ดแต่ว่า
ไม่เผ็ด
เผ็ด
ไม่พอจะข้าวนี้
หนูกินได้เก่งมาก
ไม่เผ็ด
เก่งมากเลย
ตรงไหน
อืม ต่อไปหนูจะกินส้มตำได้เลย
พี่แซมมี่ตอนพี่แซมมี่เด็กๆอะพี่แซมมี่กินแบบนี้เลยนะ
จริงเหรอ
แล้วพี่แซมมี่กินเผ็ดเก่ง
ถ้าบีเอ็ม
บีมก็กินโตก่อนไง
บีเอ็มยังกินไม่ได้เหรอ
ใช่ เหมือนมันนี่แหละ กินแบบนี้แหละ
กินให้หมดแล้วนะเนื้อปลาเนี่ย
แต่ว่าบีมมากินข้าวเยอะ
แล้วตอนเย็นเราก็กินอันอย่างใหม่
ไม่เผ็ดตรงไหนเลย ข้าวที่หนูกินไปอ่ะเผ็ดนะ
โอ้เบกไอเลย
ไอหนูเริ่มจะแตกแล้วแสดงว่ามันก็จะดีแล้วใช่ไหม
ข้าว ในมือที่พี่พลอยทำให้หนูอ่ะมันเผ็ดแต่ว่าหนูกินได้อยู่
อืมอร่อยเลย จะได้มีแรงไง หนูคำที่เจ็ดแล้วเหรอว่าเก่งมากเลย อืม เก่งมากเลยค่ะ
พอ
พอ
หืม
พอ
พอเหรอ
7 คำกินหลายอยู่
โอเคทำงานก็เก่งแล้ว ติดคำก็เก่งแล้วค่ะ
อยู่โรงเรียนกินเยอะไหม
กินเยอะ
กี่คำ
กินเยอะจนหมดเลย
หรู
หมดถ้วยเลยเหรอครูเก่งแท้ คุณครูทำอะไรให้กินอ่ะอยู่ที่โรงเรียน
ไข่ต้มใส่
หืม
ไข่ต้มใส่ปลาดุก
อ่ะ มันใช่เหรอ
ใส่
ไม่ได้แมนละมันไม่รู้จัก
ข้าวต้มหมูเปล่า
ข้าวต้มใส่ปลาดุก
เอา
ไม่ใช่หรอก
ข้าวต้มใส่
ใส่หมูเปล่า
ตุด ใส่หมู
ใครจะข้าวต้มใครจะใส่ปลาดุก
อืมอร่อย
อืมอร่อยจังเลยกินอีกคำไหมเนี่ย กินอีกคำไหม
อุ้ยปวดเนี่ยขอไปเนี่ย พี่เหมียวมาดูใหม่ ไก่
ไล่ไก่หน่อย ไก่เข้าครัวแล้ว
ไก่
ไล่ไก่เลย
ไก่ไม่ได้เข้าครัวเลยเบ๊ะไก่มันอยู่นอกเราหนูมาเนี่ย
อร่อยมาก เอาออกได้ไหม
อืม
โอ้ยหนังติด เอ้าโหรุด
ต่างว่าบนุนอุปุยอ่ะ
ได้ยินเสียงหนูเงียบไหม
กินน้ำไหม
ใครจะได้ยิน
ได้ยินเสียงหนูเงียบไหม
อืม
ได้
น้ำในขวดนะลูกอ่ะ
ยินเสียงเงียบไหม
อืม
ได้
กินน้ำมาน้ำในตะกร้ารถน่ะ
ไม่อยากเป็นสื่อไหมเป็นมัน
แม่เป็นเธอ
หนูอยากเอาเย็นๆอ่ะ
เย็นในตู้เย็นปะลูกปะเอาตู้เย็นปะ
เพราะว่าหนูร้อน
โอเคเออ เอาเย็นๆเลยมาเลย
เอามาทั้งขวดใหญ่เลยนะ
หนูจะได้กินหนู
อ่ะไหนอะน้ำมาลูก หืม
หนูจะได้กินหนูซะงั้น
อ่ะ
งั้นเอาน้ำให้พี่พลอยกับเบสหน่อยสิได้ไหมเอ่ย
แป๊บนึงได้ไหมคะพี่พลอยหนูกินแล้วไม่หมดก่อนเดี๋ยวหนูเอาให้
โอเค
ว้าว แซ่บหลายแซ่บหลาย ปิ้งปลาดุกนะ ปลาดุกย่างกับส้มตำมื้อเที่ยงนะทุกคน
หนัวมาก
นัวมากไม่มีไก่ย่างโอ้ย
เอา
<laughs> โอ้ยหนอ โอ้ยหนอใครบางคนก็แอบมาอยู่ข้างหลัง <laughs> อ่ะแล้วไปเอาน้ำให้เบะนะคะ จะรอกินน้ำมินน้อยนะคะ ว้าวขอบคุณค่ะเก่งจังเลย
โอ้ยเจ็บมือจัง
ได้แบกมาเลย
<laughs> เก่งมากเลยค่ะ